สวัสดีครับมาเจอกับ สมาร์ท ฟามร์เมอร์ ยามเช้าอีกแล้วครับ เมื่อวานฉีดยาไว้ก็มาดูพอดีก็เมื่อคืนฝนตกหนักครับ แต่ก็เพราะแต่ไม่เป็นไรครับเพราะยาผมฉีดตอนเช้ายาเนี่ยประมาณสองชั่วโมงมันก็มันมันก็จะออกฤทธิ์นะครับ ประมาณสองชั่วโมงถ้าฝนไม่ตกก็ใช้ได้นี่ตอนนี้ก็ได้ผลครับเพราะใบอ่อนก็แตกมาไม่มีแมลงกินแล้วครับนี่ ใสสะอาดเลยครับ เห็นไหมครับ นี่เป็นยางคืนเนี่ยครับเนี่ยถ้าเป็นใบเก่ามันก็จะโดนกินแบบเนี้ยครับ อันนี้ก็ใบสะอาดนะครับ เมื่อวานใช้ยาแรงครับก็มีผลมีผล มีผลกับ <coughs> ต้นไม้ครับ นี่ครับมาดูน้อยหนาโดนยาแรงเข้าไปครับแล้วเมื่อวานผมผสมหนาด้วยครับ ใบไหม้เลยครับเนี่ยครับผมบอกแล้วยาผมเป็นยาแรง <coughs> เนี่ยครับน้อยหนาใบอ่อน ไหม้ครับ บอกแล้วว่ายาพวก โพพาไกเนี่ยมันต้อง เวลาจะฉีดอ่ะต้อง ต้องคิดให้ดีครับต้องคำนวณให้ดีครับเพราะพวกนี้เป็นยาแรงยาเฉพาะทางครับ ยามันน่าจะอยู่อันดับที่สิบแปดของของตารางยาฆ่าแมลงครับยาฆ่าแมลงรู้สึกจะมียี่สิบเอ็ดตัวนะครับ นี่ก็ อันนี้ก็เพี้ย แต่ก็ฉีดไปแล้ว นี่ครับเพี้ยกับไรก็ใช้ยาแรงเลยเพราะว่า ส่วนนี้ก็ฉีดไม่บ่อยครับเจอแล้วค่อยฉีดตอนนี้ก็ใบอ่อนก็ไม่มีโดนกินแล้วครับ โอเคครับถือว่า ถือว่าหมอนี่จ่ายยาถูกครับ ไม่มีปัญหาแล้วครับ นะครับ ใบพวกนี้ก็โดนกินน้อยลงละ นี่อันนี้ก็ต้นเนี้ยหนักหน่อยครับ มันกินโกรนเลยครับ นี่ ต้นนี้ก็หนักแต่ก็เล่นยาแรงไปแล้วครับ ก็นี่ครับไม่ไม่ไม่มีโดนกินแล้วครับใบใหม่ นะครับ นี่ใบใหม่ใบนี้ก็แตกมาใหม่ไม่มีโดนกินนะครับ ฉีดไปเมื่อวานก็ถือว่าใช้ได้ครับ นี่อันนี้ก็จะไม่โดนกินแล้ว <coughs> ปึ๊บปึ๊บนี่ก็ถือว่า ได้ผลดี นะครับ เนี่ยครับเห็นว่ามันมีผล เนี่ยใบมันจะไหม้หน่อยๆครับเนี่ย มันคือผลของยานะครับ เขาบอกแล้วว่าถ้า <coughs> ยาพวกนี้ต้องต้องเป็นหน่อยครับไม่งั้นมันก็จะยากหน่อย โอเคครับทุกอย่างก็ดีฝนตกมาเมื่อคืน อย่างหนักนะครับ ก็โอเคบายบายปูนปูน